สวัสดีครับทุกคนอ้อยคั้นน้ำสายพันธุ์ใหม่กวกสุพรรณบุรีหนึ่ง ที่หลายคนใฝ่หาเราก็ได้มายี่สิบข้อตา ปลูกมาได้สี่เดือนกว่าๆครับ อ่างทองบ้านเราก็โตดี อีกหน่อยเราจะใช้อ้อยตัวนี้ ลองดูขยายอีกสัก สองงานครับ น้ำหอม ชื่นใจ ถือว่าโตดี ในพื้นที่อ่างทอง โอเคเลย ปลูกข้อตาเดียว ข้อตาเดียวนะครับ ได้มายี่สิบข้อตา เราก็ จัดแจงแปลงกาย อือหือ กวกสุพรรณบุรีหนึ่ง อ้อยยอดนิยม ที่ใครๆก็ใฝ่หา อ้อยคั้นน้ำสายพันธุ์ใหม่ ลำสวยลำตรง